ใช่
รีบจับรีบเล่น รีบโดน รีบเขิน
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อยู่กับพวกเราบาโบ
บ้าบู
วันนี้เราอยู่กับรายการชุดไรเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ EP ที่ 3 นะครับ คือ EP สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณโจอี้
เราอยู่ที่สวนรถไฟหรือสวนจตุจักรครับ
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาสุ่มชุดกันก่อนเลย อันดับแรก
ตอนนี้เราเหลือแค่2ชุดกันแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
เอาเป็นใครสุ่ม
เดี๋ยวผมสุ่ม
สุ่มดิ
ผมสุ่มให้ดีกว่า
ตึงตึงตึง
ชุดไรเนี่ย
ตึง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 ปึ๊บ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มาแล้วครับ
ตึ๊ดตึ๊ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 ล่วงล่วงล่วง
ว่าชุดไม่ดีแน่เลย
ตึ๊ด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 
อุ้ยเหมือนจะกับหัว
ชุดพิทักษ์ป่า
โอ้โหชุดพิทักษ์ป่า
ชุดพิทักษ์ป่านะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเก็บนี้ก่อนโอเค
สวยละไม่คุณก็ผมด้วยอาริยะ
เหลือแค่2คนแล้ว
จะเป็นใครกันแน่
ต่อไปเดี๋ยวเรามา
ใช่
จับคนกันเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใช่
รีบจับรีบเล่นรีบโดนรีบเขิน มา
ได้มาแล้วครับ ชื่อของคนที่จะได้ใส่อยู่ในนี้แล้วนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะได้ใส่
มาเดี๋ยวผมถือให้
อ่ะ ได้มา
มา ตึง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 
ตึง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 
ใครนะ
ยะยะยะบูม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 ยะยะ
ปึ๊บ
กี่ใบอะ
อ่ะ
ใบเดียว
ถามว่าใครอยากโดนก่อนดีกว่า ใครอยากโดน
คุณแม่ยะ คุณแม่ครับอาริยะ
ผมก็ได้แต่จะเป็นผมหรือเปล่า
นี่
ต้องรอดู
โอเค โอเค
เปิดเลยเปิดเลย
ถือไว้ให้หน่อยครับถือไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเปิดให้
เปิดเลย ตึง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 ยะ
ไอ้ยา โดน
รอดนะครับ ครับ
วู้
มาแล้วครับผม
มาแล้วครับผม
ชุดพิทักษ์ป่า
เป็นไงเนี่ยชุด
กับ กระเป๋าพิเศษของพวกเราเดี๋ยวให้ น้องอาริยะไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ที่เดิมนะครับไปกันเลย สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับท่านผู้พิทักษ์ป่า
เหมือนผมอยู่ในป่าครับตอนนี้
เอาพูดเลย
โอเคครับ เราได้ไปเปลี่ยนให้อาริยะไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะครับนี่ก็คือชุดของเรา นี่ เป็นไงครับความรู้สึกที่ได้ใส่
วิววิวหนาวหนาวดีครับแต่ก็ร้อน
แต่ก็ สรุปยังไงครับจะหนาวหรือจะร้อน
ตอนนี้น่าจะร้อนครับ
โอเค เราจะไปดูที่ภารกิจที่หนึ่งกันเลยนะครับ
ที่หนึ่งคืออะไรครับ
คือ ไปเต้นแอโรบิกกับคนแปลกหน้านะครับจำนวน1เพลง
เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอา
ไม่เข้าใจกติกา ไปฟังกติกากันก่อนได้นะครับ
กติกาก็มีอยู่ว่าเราจะทำการสุ่มชุดสุ่มคนที่จะได้ทำภารกิจจะมี 3 ภารกิจที่ต้องทำถ้าทำครบทั้ง 3 ภารกิจได้จะได้รับเงิน 300 บาทนะครับ
ไปดูกันเลย
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่
โอเคครับเราก็จบไปแล้วนะครับภารกิจที่1เป็นยังไงบ้างครับคุณอริยะ
ไม่ไหวครับเหนื่อย
แต่ผมเห็นคุณเต้นพิ้วมากเลยนะครับ
แต่ยังได้อยู่ครับ
จริงไหมครับ
จริงครับ
โอเค ภารกิจที่1ก็ถือว่าผ่านนะครับ ส่วนภารกิจที่2ภารกิจต่อไป
เป็นไงครับ
ภารกิจต่อไปก็คือภารกิจที่2นะครับคุณอริยะ คือ
อะไรครับ คือ
ถ่ายรูปกับสัตว์5ชนิดครับ
แล้วผมจะไปหาสัตว์มาจากไหนเนี่ย
คุณต้องทำท่าเหมือนสัตว์ด้วยนะครับ
โอ้โห
ทั้ง5ตัวโอเคไหมครับ
มาครับจัดไป
แต่ต้องมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ
โอ้โห
ผมให้เวลาแค่10 นาทีนะครับ
โอ้โห งั้นไปรอดูกันเลยครับ
โอเคไปกันเลย
มากันครับเราก็อยู่กันที่ภารกิจที่2นะครับ เราก็ต้องตามล่าหา สัตว์ แต่ละชนิด5ชนิดนะครับ
ในเวลา10 นาที
แต่มัน ติดที่ว่า ผมโดนจับเวลาด้วยนะครับ นี่ครับเรามากันที่สัตว์ตัวแรกเลยนะครับผมเจอกระรอก มันไปแล้วครับ ได้ ตอนนี้เรายังไม่เจอสัตว์อะไรเลยนะครับเจอกระรอกแต่ตามไม่ทันเราต้องหาใหม่นะครับ มาดูกันครับ นี่นะครับกระรอก ไอ้ยา อายะอย่าใกล้มาก เอาแบบแค่เดียวพอ เราก็ได้กันแล้วนะครับรูปที่1ภารกิจผมนี้มีแต่อะไรเหนื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ตัวต่อไป วิ่ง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  ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วนะครับเวลามันผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้อริยะเหนื่อยมากครับ นี่ครับเหมือนผมจะเจอ แต่มันบินไปแล้ว แต่มันไปแล้วอะ
ทำเลยทำท่าเลย
ผ่านไปแล้ว2เหลือกี่นาทีไม่รู้
ตอนนี้เหลือเวลา5 นาทีนะครับ
โอ้โห5 นาที ผมเจอสัตว์แล้วนะครับแต่มันเป็นตัวเดียวที่ไปถ่ายมาแล้วกระรอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจอไหมไม่เจอ ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ นี่ไงแต่กล้องไม่โฟกัสอะ ไม่เป็นไร ผมเจอนกอีกละ ที่นี่ไม่มีสัตว์แบบ สุนัขแมวเลย ผมเจอสัตว์ ถึงมีปีกแต่คนละชนิดมา
บินไปหมดแล้ว ไม่ได้ครับ คุณยังอยู่ที่ 2 ตัวอยู่นะครับ
โอ้โห
คุณยังอยู่ที่2 ชนิดอยู่นะครับคุณยะ
เหลือ3 นาที มาดูกันเราจะเจอไหม ตอนนี้เราก็เจอนะครับ เจอคน
ถือไว้ตลอดเลยนะ
เต็มเลย เต้นว่าเหนื่อยแล้วนะ แต่ว่าวิ่งอะเหนื่อยกว่า ผมดูเหมือนว่าเราจะไม่เจอสัตว์อะไรแล้ว
เหลือ1 นาทีสุดท้ายนะครับคุณยะ
เจอแต่ฤาษีอย่างผมเนี่ย
เหลือ1 นาทีสุดท้ายนะครับ
เฮ้ย1 นาที เราจะเจออยู่หรอเพื่อนๆ โอ้โหตอนนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะครับ
หมดเวลาแล้วนะครับ10 นาที
เสียดายมาก
เดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนกันนะครับเราก็จบกันไปแล้วนะครับภารกิจที่2ทำไมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เล่นแต่ผมเหนื่อยกว่าคุณนะครับ
เหนื่อยกว่าอันแรกอีก ผมรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าอันแรกอีกอะ
แต่ก็ ไม่ผ่านนะครับ คุณได้แค่2 ชนิดเองอ่ะคุณยะผมให้เวลาตั้ง10 นาที
โอ้โหโคตรเหนื่อยอะครับผมวิ่งรอบ เพื่อหาสัตว์เพื่อหาอีกาแต่อีกาไม่ให้ถ่ายด้วย
โอเค ก็ไม่ผ่านไปนะครับ ภารกิจที่3ภารกิจสุดท้ายนะครับก็คือไปปั่นเป็ดกับคนแปลกหน้า
เด็ดแน่เลยต้องจัดละ
ไปดูกันเลย นี่คุณจะเดินไปไหนครับคุณจะ
ตอนนี้ผมกำลังเดินไปหาสาวๆเด็ดๆครับ
เอ้ย
อยากรู้ก็ตามผมมา
เจอยังครับ
ขอโทษนะครับพอจะมีเวลาว่างไหมครับสัก10 นาที
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วย
ปกติมาที่นี่บ่อยไหม อ๋อมาถ่ายรูปกับเพื่อน ให้เดา ภาคอีสาน เกือบถูก ใกล้ๆอ่ะ ไม่ไกล พี่อยู่จังหวัด ที่เป็นตัวเลข ใช่เหรอ อยู่อำเภออะไรแล้วคิดว่าพี่อยู่คณะอะไร ลุกพี่ได้เหรอ
กูบ่เต็มมองใด กูบ่เต็มมองใด
ในทั้งหมด4คนใครน่ากลัวที่สุด พี่เหรอใช่เหรอ คนนั้นไม่น่ากลัวนะคนที่ถ่าย คนนั้นน่ากลัวสุดเลยนะ ฮะ อันนี้ภารกิจไปปั่นเป็ดกับคนแปลกหน้า พี่เห็นน้องถ่ายรูปพอดีพี่ แบบเข้าตาพี่เลยชวนมา
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับภารกิจนี้ อยากให้น้อง ฝากวาร์ปหน่อยนะครับ
IGKE3PXZ_0 ค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องด้วยนะครับ ครับช่วงท้ายของคลิปนะครับก็คือสรุปภารกิจทั้ง3ภารกิจที่คุณยะได้ทำไปนะครับ ภารกิจแรก ผ่านนะครับ เอวผิวเลยเต้นอาราบิกโอเคส่วนภารกิจที่2หาสัตว์5ชนิด ไม่ผ่านนะครับ ได้แค่2ชนิด
อันนี้ก็เหมือนลิงแล้วครับแค่นี้ก็เหมือนลิงแล้ว
คุณเป็นทาซานไหมฮะ
คุณต้องคุยกับสัตว์ได้ดิครับ
กอริลลา
โอเค ส่วนภารกิจที่3คือปั่นเป็ดขอบคนแปลกหน้านะครับ
ไปกับสาวเลยนะอันนี้ฟินเลยนะ อันนี้ฟินเลย
ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผมว่าทั้ง3ภารกิจเนี่ยคุณยะชอบภารกิจไหนมากที่สุดครับ
3ครับ
ไม่ต้องบอกก็รู้
1ก็ชอบครับ
นี่
มาสรุปเงินรางวัลกันดีกว่า
สรุปเงินรางวัลนะครับคุณยะได้200 บาทนะครับ เป็นไงครับ วันนี้สนุกไหมฮะ
สนุกแต่เหนื่อยกว่าครับ ภารกิจของผมมีแต่อะไรเนี่ย
ครบทั้ง3 EP กันแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็น EP สุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม
น่าเศร้าอ่ะ
เออน่าเศร้านะ น่าเศร้าไหมลิง เฮ้ย ไม่ใช่
เศร้าดี
โอเค
ไม่ได้ทำอีกแล้วอะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ
เจอกันใหม่ EP หน้าหรือเปล่าไม่รู้ bye bye
bye ก่อน bye bye เหนื่อยแล้วขออำลา วันนี้ขอลาไป bye bye ก่อน